Never gonna give you up. Never.
ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาติดตามเทรนด์ของ Twitter รวมถึงเทรนด์ของโลกเลย กับการเกาะติดการกินลูกชิ้นยืนกินครับ เราไม่ต้องไปไกลกันถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับ ที่นี่บุรีนครศรีเชียงใหม่ของเรานั่นเองครับ กับลูกชิ้นที่โด่งดังทั่วจังหวัดเชียงใหม่ใครมาก็ต้องมายืนกินนะครับ ตอนนี้ลุงสวนมีบริการในร้านแล้วนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามานะครับ นั่งรับประทานกันได้เลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เดี๋ยวเราพาไปชมภาพบรรยากาศด้านในกันเลยครับ
No one
นั่นก็คือลุงสวนนั่นเองครับ ครับผมสำหรับลูกชิ้นนั้นมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮอทดอกไก่นะครับผมลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นหมูนะครับรวมถึงเนื้อด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำใส่จานนะครับ ตอนนี้ลุงสวนก็ให้บริการนะครับแบบนั่งทานได้ด้วยนะครับหรือใครยังคงที่ติดใจสำหรับลูกชิ้นยืนกินนะครับอยากตามเทรนด์ของ LISA BLACK PINK นั้นก็สามารถที่จะยืนกินกันได้เลยเหมือนเดิมนะครับผมที่นี่เว้นระยะห่างทางสังคมกันด้วย ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับน่ากินกันไหมครับ
Again, to be with you, I can't pretend. Wishing time will never end. No one knows the way I feel, can't let it go. How could it be?